สวัสดีค่ะกีต้าร์ นิภาพรนะคะทุกคนวันนี้กีตาร์มีคลิปพิเศษนะคะมาให้ทุกคนได้รับชมนะคะหลังจากที่ปล่อย Music Story เพลงใหม่ของกีตาร์นะคะในอัลบั้มนักร้องลูกแม่ค้านะคะไปแล้ว เดี๋ยววันนี้จะเอา reaction ของคุณพ่อกับคุณแม่มาให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าท่านได้ดู MV ครั้งแรกที่ลูกทั้งลูกร้องแล้วก็ลูกแสดง MV ไปจะรู้สึกยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้คือเรื่องจริงเรื่องชีวิตเท่าเนาะ อย่าให้อย่าให้
กินอะไรก่อนไหมคะเฮีย
มาทวงหนี้ไม่ได้มากินข้าว เงินต้นน่ะเป็นแสน ดอกก็ไม่ยอมจ่ายอีก ทำไมต้องให้มาทวง
อย่าให้
ฉันให้เวลาพวกแกอีก2 อาทิตย์นะ
อย่าให้อย่าให้อย่าให้
จำไว้
มันผ่านมาแล้วเรื่องอดีต
พ่อแม่บ่เป็นหยังเด้อ
มือที่ไปหาทักที่ตะแก ยืนอยู่หน้าแผงขายข้าวแกงช่วยแรงแม่ พ่อ ต้องมาถือไม้เมื่อรายได้หมุนมา ยามเห็นใจได้ ทวงตังแม่พ่อ ทน บังบ่ได้ รถแห่ก็ร้องงานน้องก็ ลำทุกคนดูคำยื่นถุงส้มตำให้แทนมา ลำซิงเกิลยังบ่มี ขอเฟอร์ลงช่องยอดวิว
เราให้มาไล่เฮ็ดกับเขาว
บ่หลา ย FC คือแมงตอมไฟ มือถือไม่ใจกลั้นนะ นักร้องลูกแม่ค้า
แค่เบิ่งอัน MV ลูกก็ให้แล้ว
ตำแหน่งซุปตาบอกลา สิวัง แค่
เป็นไงมันถือชีวิตจริงสิ
มีคนฟังมีใจดังของ มาปีนอกระบบใจข้าทำรักต้องน้องเจ้าปริญญา ทุกคนยิ้มทั้งปากทั้งตารอนะพ่อแม่จ๋าเอาตรงนี้เมื่อนั้น
อย่าให้บอกว่าอย่าให้ เอ้ บอกว่าอย่าห้องให้ ถ้าลูกยังบ่ห้องเลย เข้มแข็งไว้เข้มแข็งไว้เฮา
ความหวังของเฮาอยู่ที่เจ้าเด้บักหล้า บ้านเฮาต้องมีปริญญาจักคนหนึ่ง เอื้อยคงบ่มีโอกาสแล้ว
ใจที่เคยล้นต้นทุนกำไร ต้องเปลี่ยนเงื่อนไข มารอแรงใจมาในรางวัล จะทานคำคนสู้จนถูกรักถูกคนกล่าวขานอยากพูดออกสื่อเมื่อรับรางวัลบอกพ่อแม่ฉันเป็นคนขาย ข้าวแกง
จริง แต่ว่าลูกก็เฮ็ดสำเร็จแล้วนะ ถือว่าลูกก็เฮ็ดสำเร็จแล้ว โอเคเนาะ
พ่อหาย
ห้องไห้อย่างเดียวไอ้ที่ห้องไห้ยังก็ดอกนี่กัน เอ้ นั่งเอกอีหลีตัวนี้
นักร้องลูกแม่ค้า
ร้านอาหารตามใจแม่ค้ามาสั่นละ โอ้ยของแท้เลยตัวนี้
ตั้งเป็นซุปตาบอกกล้า สิหวัง แค่มีคนฟัง มีงานจ้างพอให้ตั้งมุน มา ปลดหนี้นอกระบบใจข้าทำรับส่งน้องจบปริญญา ให้ทุกคนยิ้มทั้งปากทั้งตารอนะพ่อแม่จ๋า
อืม
เขาต้องมีเมื่อนั้น ใจที่เคยลุ้นต้นทุนกำไร ต้องเปลี่ยนเงื่อนไข มารอแรงใจมาในรางวัล จะทานคำคนสู้จนถูกรักถูกคนกล่าวขาน
เช็ดลงเนี่ยน้ำตาเลย
เมื่อรัก
เออเช็ดน้ำตาเนี่ย
พ่อแม่ฉัน อยากพูดออกสื่อเมื่อรักนั้นมันบอกพ่อแม่
รอมาโดนแหล่งมือนี้มือปล่อยเพลง โอ้
เป็นคนขาย ข้าว แกง
เย้ เย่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 
น้องกีตาร์คะกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็แฟนๆให้การตอบรับดีมากๆเลยค่ะ ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะคะ
เสียงดีแบบนี้มีคนในครอบครัวเป็นนักร้องหรือเปล่าคะ
ในครอบครัวหนูไม่มีใครเป็นนักร้องเลยค่ะ พ่อกับแม่หนูขายข้าวแกงค่ะ
พ่อกับแม่หนูขายข้าวแกง
ขอบคุณค่ะ
เย่เย่ หายอีกแล้ว หายอีกแล้ว น้องชายจบปริญญา
นักร้องลูกแม่ค้าตำแหน่งซุปตาบอกลา สิหวัง แค่มีคนฟัง มีงานจ้างพอให้ตังมุน มา ปลดหนี้นอกระบบใจข้าทำครบส่งน้องจบปริญญา
เรียกดีๆน้ำตามันไม่ให้หลายเขาที่เห็น ว่าเขาอ่อนแอ เราต้องสู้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  เป็นแค่ไหนเบิ่งแล้ว มีความรู้สึกว่า
มันทับใจ
มันทัดใจมันเสียบเข้าไปในหัวใจที่ในเอิกมันบ่
<laughs> มันเข้ากับชีวิตเจ้าของ
มันเข้ากับชีวิตเจ้าของเนาะ แต่ความตั้งใจเจ้าของคิดว่าลูกสิมาฮอดปานนี้บ่
บ่คิดแต่ว่าก็คิดว่า น่าจะไปได้เต็มที่นะเพราะว่าเขามีความตั้งใจ
เดี๋ยวก็น้ำตา ยังบอกทั้งไหนมันเสียงมันเพื่อ โอ้ยนี่ก็ได้เนาะ อันนี้คือความภาคภูมิใจมันบ่
น้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ
เป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจของพ่อกับแม่ เพลงปล่อยออกมาแล้วมื้อนี้รู้สึกว่า มีความตื้นตันบ่ ตื้นตันใจ
ตื้นตันถึงไห้
กันบ่อยู่เลยติ
เป็นน้ำตาแห่ง ความดีใจน้ำตา
มันกันบ่อยู่เนาะ
แม่น
ก็สิมีหลายหลายครอบครัวหรือว่าหลายคนที่มาเป็นแบบคือครอบครัวเฮาเนาะก็สิเป็นพ่อค้าแม่ขาย ผู้ลางคนก็สิเป็นแบบเฮาผู้ลางคนก็สิแตกต่างกันออกไป เพลงนี้ก็คิดว่าจังไดคิดว่าสิถูกใจหลายๆคนบ่
ใจหลายคน
ถูกใจหลายๆครอบครัว
สิประมาณว่าก็ หาปาก คนหนูน้อยเลยเช็ดน้ำตา
หรือว่าเจ้าของให้ผู้เดียว
จักมันทับใจอยู่ของมันตกใจอยู่ของ
เออก็แล้วว่านั่นล่ะ อันคิดว่าคนอื่นสิถูกใจบ่หรือว่าสิถึงก็ถูกใจเจ้าของผู้เดียวแล้วให้ผู้เดียวอยู่จั่งซี้ติ
บ่ยามใดก็สิให้จั่งซี้ล่ะเนาะ
มันยามใดก็ให้แม่นบ่ เอาสำหรับ FC เด้อกันฟังมึงแล้วก็ มีคอมเมนต์จังใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ ว่าถูกใจบ่เพลงนี้จังใดจังใดพ่อกับแม่มาแค่ มาแสดงความรู้สึกซื่อๆแม่นบ่ มาแสดงความรู้สึกซื่อๆแล้วก็อยาก
แสดงความรู้สึก
ให้ จังใดก็เว้าเลย
แสดงความรู้สึก ดีใจนำลูกที่ลูกประสบผลสำเร็จ แบบจากชีวิตพ่อค้าแม่ค้า ลูกก็ต้องเป็นแม่ค้าเปลี่ยนจากแม่ค้า ทำตามความฝันเจ้าของ
ได้ สำเร็จประมาณนี้เนาะ ขอบคุณ สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าถึง FC ทั่วประเทศเนาะที่ให้การสนับสนุน สำหรับอันนี้ก็ฝากไว้นำ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องพ้องไปเบิดประเทศนี่ล่ะผู้ใดติดตามกับน้องกีตาร์เนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะครับขอบคุณหลายๆครับผม